ได้ตะกรุดมาดอกหนึ่งเจ้าของตีมาเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนยุคต้นนะครับ ดูสภาพก็ เป็นไปได้ว่าเป็นหลวงพ่อทบวัดชนแดนยุคต้นดูเชือก เป็นเชือกป่านโบราณครับนี่เชือกป่านโบราณ หลวงพ่อทบพันอย่างนี้แหละนี่เชือกเดิมๆเขานี่รอยเชือกหลุดไปแล้วรอยจานนี่สวยงามมากรอยจานนี่โอ้โห หารอยจานอย่างนี้ยากมากนะครับตะกรุดนะที่จะเห็นรอยจานแบบชัดเจนอย่างเนี้ย ไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปผ่าตะกรุดให้มันยากลำบากเลยครับ เป็นทองแดงครับทองแดงอันนี้เขาเลี่ยมมาก็เขาใส่ยางมาเนาะเราจะมาแกะกันแกะแล้วส่องว่าจะใช่หลวงพ่อทบวัดชนแดนจริงไหม ยุคต้นไซส์เล็กนะครับไซส์ประมาณ2 นิ้วนิดนิด นิ้วหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้เนาะ1 นิ้ว นี่1 นิ้ว2 นิ้วอาจจะ2 นิ้วนิดนิด จะทำการแกะเตรียมวัสดุไว้เรียบร้อยแล้ววัสดุก็คือนี่ผ้า2ก็คือ นี่ไฟแช็กมา ทำการเลยครับอย่าลีลา นี่โอ้ไฟก็อ่อนจังเลย ไฟก็จะอ่อนจังเลยลนให้พอให้มันร้อนให้มันร้อน มันดับหรือเปล่าเนี่ย ร้อนหรือยังร้อนหรือยังอ่ะเอาพอดีพอดี ดูสิ ปึ๊บ <coughs> ยังไม่ร้อนเลย เร่งแก๊สยังไงเลยครับเนี่ย ไม่ติดเลยครับเนี่ย เอา แรงแล้วครับเนี่ยออกไหมเนาะออกไหมเนาะออกไหมเนาะ ออกไหมเนาะน่าจะร้อนแล้วนะน่าจะร้อนแล้วนะลองอีกสักหนึ่งรอบ ลองอีกสักหนึ่งรอบครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับออกแล้วออกแล้วรอให้มันเย็นเนาะ อ๋อมันเย็นรอให้มันเย็นเอาฝาหายไปไหนแล้วครับเนี่ย ฝาไอ้โอ้โห เป่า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  เป่าออกมาแล้วครับออกมาแล้วปึ๊บโอ้ เก่ากึกเก่ากึก เก่ากึกครับมาส่องดูกันมาส่องดูกันว่าจะใช่หลวงพ่อทบวัดชนแดนจริงไหมยุคต้นนะครับยุคต้นถ้าแท้ก็ยุคต้นแท้อยู่แล้วแหละแต่ว่าจะใช่หลวงพ่อทบไหม มาดูสภาพด้านนอกก่อนครับ รอยจานทะลุออกมาด้านนอกเลยครับ รอยจานทะลุออกมาด้านนอกเลยโอ้โห ลายมือคนโบราณนี่คนรุ่นเก่านี่ โอ้จานทั้งดอกเลยจานทั้งดอกเลยนะครับแล้วดูเชือก เป็นเชือกป่านเป็นเชือกบานเหมือนจะลงรักน้ำเกลี้ยงนิดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลงบางๆไงบางองค์ก็บางชิ้นก็ลงหนาบางองค์ก็ลงบางมาดูหัว ถ้าหัวเป็นพับเก่าก็พอตบแน่นอนครับ นี่เปี้ยเลยครับเปี้ยเลยคันอย่างนี้เขาเรียกว่าพับมาเดิมๆพับเก่าครับอย่างนี้พับเก่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนยุคต้นแน่นอนครับอันนี้คือทองแดง ทองแดง นี่ นี่ตะกรุดเนื้อทองแดงพับเดิมพับเก่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนสนิมเคลอะเลย ตอนนี้คลาสสิกจริง คลาสสิกจริงๆครับคลาสสิกจริงๆ แม่ เชือกก็ยังพอเหลือให้เห็น เหลือให้เห็นนิดนิดพอให้รู้ว่าเป็นยุคต้น เก่าคลาสสิกครับนี่พ่อทบวัดชนแดนยุคต้นยาวประมาณ2 นิ้วนิดๆอย่างผมว่านิ้วหนึ่งก็ประมาณนี้นะ1 นิ้ว2 นิ้ว2 1 2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่งวันนี้ก็ได้มา3 ชิ้นเนาะไม่รู้ฝากระเด็นหายไปไหนแล้วฝา ไอสมเด็จหลวงพ่อแพร 4,000หลวงพ่อแพร 4,000หลวงพ่อแพร 4,000นะครับเขาเรียกว่า 4,000 2 จุดปี34นี่ดูครับนี่ตรงนี้นี่ใต้ หน้าแข้งเนี่ยจะมีจุด <laughs> ใต้หน้าแข้งจะมีจุดดูง่ายจริงเนื้อปึ๊กปักปึ๊กปักเลยครับ เนื้อปึ๊กปักแล้วก็มี2 จุดเห็นไหม2 จุดนี่2 จุดแล้วก็ด้านหลังมีกงมีกาแพ 4,000 ปี34ครับ <laughs> ปี34ปึกปักดีจริงๆแล้วก็ได้นี่ชอบมากๆอันนี้ชอบมากอันนี้เป็นยุคต้นนะครับยุคต้นเลยไม่ใช่เกจิไม่ใช่ยุคหลังนะอันเนี้ยซุ้มกระรอกกระแตเนื้อชินอุทุมพรเนื้อชินเขียวยุคต้นโอ้โห พิมพ์ตรงกับชินเงินอย่างนี้หายากมากๆพิมพ์ตรงกับชินเงินเลยครับเนี่ยหายากมากๆเลยโอ้ย เนี่ยแล้วเลี่ยมเงินมาแบบหนาปึก 2,000 เลี่ยมได้หรือเปล่าแบบเนี้ย ถามเพื่อนหน่อยครับ 2,000 เลี่ยมได้ไม่หนาขนาดนี้ใหญ่เท่าฝ่ามือ <laughs> ใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วเลี่ยมหนาเลยนะไม่ใช่จับขอบบางๆนะ ไม่ใช่จับขอบบางๆแล้วมีรูเจาะเดิมสองรูเจาะเดิม2รูมาชมเนื้อหายุคต้นกันสิ โอ้ไขขึ้นแน่นๆเลยครับไขขึ้นแน่นๆปึกปักปึกปักเลยโอ้โห เนื้อชินอุทุมพรพระตรีกายตีกายลพบุรีกุวัดพระศรีมหาธาตุยุคต้น แม่เขาบอกว่าเนื้อชินอุทุมพรยุคต้นเนี่ยหายากจริงนะเพราะว่าส่วนมากกุเขาจะมีแต่ชินเงิน มีแต่ชินเงินถ้าองค์ไหนเป็นชินอุทุมพรหรือเป็นเนื้อกระตะกั่วสีแดงเนี่ยอันนั้นแหละคือหายากครับบอกว่าเหนียวสุดๆครับ เหนียวสุดๆไม่ใช่เจจินะไม่ใช่พิมพ์เดอๆดาๆด้วยนะ แม่งามจริงๆงามจริงๆครับวันนี้ได้แค่นี้แหละโอ้โหแค่นี้ก็หมดไปหลายตังค์แค่นี้ก็หมดไปหลายตังค์แล้วครับดูองค์กลางสิดูองค์กลางเป็นยอดขุนพลข้างๆเป็นพระนาคปกข้างบนเป็นกระรอกกระแตแล้วข้างบนนี้เป็นเหมือนต้นไม้บนโพเนาะโอ้อลังการจริงๆครับ วันนี้นี่เดี๋ยวก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะตะกรุดพ่อทบวัดชนแดนยุคต้น หลวงพ่อแพร 4,000อ่ะแค่นี้ละครับสวัสดีครับ